โอ้
ดอกงามกำลังพอดี
ปอด โอ้ งามงามงาม
นี่ตรงดอกพอดีกินเลย
ดอกพอดีกินว่ะดอกนี่ หลายตัวนี้หลายโอ้โห คนนะโอ้ยเฮ็ด <laughs> มันหลายนี่อยู่หลังแกเลย
ใส่อีก
โอ้
โอ้ยเหยียบเห็ด
อืม นั่นอีกดอกหนึ่ง อืม
ดอก
เออนี่กำลังออกหลายตรงนี้เนี่ยพูดพี่น้องคนหลาย
คนหลายตรงใด
เต็มป่าคนหลายคนหลาย พี่น้องโอ้ย พึ่งขมบ่
บ่ขมแล้วเนาะ
อ๋อเฮ็ดพึ่งโอ้ยบานเฮอเวอร์อยู่พี่น้อง มีพี่ไหนมาเบิง เลยเก็บเลย โอ้ยงาม ดำใหญ่พึ่งดำใหญ่
ว้าดอกใหญ่ฮะ
มีหมูมันบ่เฮียเบิ้งบ่น่ามีนะ ดอกใหญ่พี่น้องโอ้ยงามงาม มาจ้ามาจ้า
ไปไวเด้
เฮ็ดงาม สองดอก
เพราะนั่นเป็นถ้าจะไปกินอัน อืม อันหมูกระทะเมื่อคืนดิพอดีฟ้าห้องจุ่มฟ้าไปเอาลูกว่าสัน
อืม กินหมูกระทะว่าเมื่อคืน
เออไปกินพ่อแม่ปุ๊กเพิ่น ทั้งหมดน้อยก็ไปเด้อ
โอ้งามครับพี่น้องงามงามงามชุดนี้
เอาบักน้อยไปน้ำเนาะว่ากันไป
เราจะเห็นอยู่บ่มันมืดมืดมันมืดมืด
จังบ่โทรมาแสดงว่า
ปาด อืมอืมเอาได้เอาได้
อืมเอาละ
มาไต่ไฟเอาเด้อพี่น้องนี่ มืด หุ่น โอ้ ได้เป็นจุ่มอยู่หุ่นนะข้างบนมันก็มี
ไม่ถ้าอันนี้ยังไม่ทันได้ใหญ่ไป
อืมใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ข้างบนก็มี ตรงมือน่ะก็มี
อันนี้พอดี
อืม
อันนี้พอดีดอก
เออเนี่ยเคลียร์ตรงโน้นอีกนะ นั่นแหละตรงมีดปลายมีดลงมามีดมาลงมาเออ นี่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 เออนี่นี่เคลียร์เบิ้งเออ โอ้อยู่เป็นจุ่มอยู่เป็นจุ่มจุดนี้ โอเคโอเค อืมโอ้ย นะชุดงามๆพี่น้อง
โอ้ สภาพ
โอ้โห สาวตอมเฮา นินจาฮาโตริด้วยนะ
วันนี้แบบแนวนินจา
เออนี่นะแนวนินจาเคลียร์อีกเออนะเคลียร์อีกก็ได้อีก
เพราะว่า ยุงเยอะ
เออ เคลียร์อีก เคลียร์อีกก็ได้อีก ปุ่นนะปาดหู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 
โอ
อืม้
ย
เฮ็ดตื่นอีกแล้ววันนี้น่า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 ยังไงยังไงอยู่
เฮ็ดตื่นเฮ็ดตื่น
เฮ็ดตื่นหมดวันนี้ วานปาดดีแท้เฮ้ย งามเลยวันนี้ นี่ เป็นเก่า
ไหน
นั่น
ฮะ
ดอกน้อยน่ะ ลองเคลียร์เบิ้ง นี่ดอกกำลังออกพี่น้อง กำลังออกกระเสียบ
อ๋อน้อยฮะ
เอา <laughs> ฟังเขาลึกเกิน นั่นมันมีอยู่บ่เคลียร์เบิ้ง หัวเหลี่ยมๆอยู่
ไหน
ดอกน้อยบ่
ดอกน้อยให้มันใหญ่ซะ
เออดอกน้อยให้มันใหญ่ ดอกน้อยกระทิ่มให้มันใหญ่กันเด้อพี่น้อง จังมาเก็บใหม่ เดี๋ยวสิได้อยู่บ่ โอ้
ดอกงามกำลังพอดี
ปอด โอ้ งามงามงาม
นี่ทำดอกพอดีกินเลย
ดอกพอดีกินว่ะดอกนี่ อื
งามค่ะ
อเอา เดี๋ยวเบิ้งนี่เขาตรงนี้ เอามา
ไหน
นี่โอ้พี่น้องนี่
มันน้อย
อืมบ่น้อยบ่น้อย กินแซ่บปุ่นนะ
อ่ะ
อืม กินแซ่บกินแซ่บ พี่น้อง พอดีกินพอดีกิน ตัวนี้ออด อืม เคลียร์เบิ้งอีก เนี่ยเคลียร์เบิ้งเลยที่มันลบเลย
มันเกิดไหม
บอกกับเพื่อนมันนี่ดอกไงลบอยู่อืม ไปหาต่อหาต่อ
ดอกน้อย
เอาลดเอาลด
ให้มันใหญ่
ใหญ่นี่ดอกหน่อยสิพี่น้อง อันนี้ก็น้อยโพดทิมไว้เด้อนี่ ทิมไว้ทิมไว้ นี่มันได้เกิดนี่ นี่นะนี่ โอ้น้อยโพด ใคร ใครมาก็ได้อีก ใครมาก็ได้อีกได้อีก มากับทีมงานเดิมว่าได้นัดหมายเด้อป่ะนี่ <laughs> โดยไม่ได้นัดหมาย ก็กันที่ป่าเห็ดขมพี่น้อง สวัสดีครับบ่าวเตียกช่องอีสานสู้นะครับพี่น้องวันนี้มาในรูปกองโจรนี่แหละครับ มาในวันที่ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนะ ตอนนี้เขามาอยู่ที่ ป่าเห็ดขมเลยพี่น้องนี่นี่นี่เห็ดขม ทีมงานกำลังออกล่ากันอยู่ มากับสาวต๋อมคือเก่าแล้วก็ ทีมงานเซียนเพนเซียนสอนครับเจอกันบ่ได้นัดหมายแล้วพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนโทรมาตอนเช้า มาข้อกันอยู่ป่าเลยพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันครับจะได้เฮ็ดอย่างบ่ จีละ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
มาสาวต๋อมจ้ะสาวต๋อมในคาบนินจานะวันนี้
อืม
แปลงร่างมาพร้อมนินจา อืม
ภาพมีปลานะจ๊ะ
ดอก เงาวับวับเลยวันนี้นะฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับ เงาวับเงาวับ อืม หาต่อหาต่อ นี่ไง อืม เนื้อดีก็เห็นอีก อืม
พอได้แกงละห้าวมือนี้
งามอืมมาแล้วแกง ตัวแรง
พอได้แกงเลย
แรงว่าจะได้ปนเออมาเดินป่า
แกงอยู่ตรงนี้
งามงาม วันนี้ไอ้เสื้อส้มซักบ่ทันนะ เออว่าก็ได้ใส่เสื้อส้มมาแล้วดิ ยังแส่ <laughs> ยัง ยังบ่ทันได้ซัก เอามาเออยังแส่ได้ซ้ำอยู่ ไหน
ไม่ไร
อืมเอาเนี่ยโอ้ไก่แจงโอ้โอ้เอาโอ้ปาด โอ้
โอ้มีแต่ดอกน้อย
<laughs> เออ
มีแต่ดอกน้อย
ดอกหน่อยนะ
ดอกน้อยแต่บานแล้ว
เออ เออบาน มันยังบ่เป็นจุ่มมันดอกหน่อยแต่บานๆละอันนี้โอเคเก็บได้ นะ โอ้ โอ
จุงไปเนี่ยสักหน่อย
้ ถ้าเปิดที่มันเห็นชัดๆเนี่ย ต้องบ่เห็นบ่มาถึงเปิดมันเปิดนั่นน่ะเออเปิดแง่ออกนะเออ มองบ่เห็นเลยงาม
โอ้ยมันอันนั้น ดูคันแท่หน้าดอกมันหน่อย
อืม กันให้นะ
ถ้าคันแท่หน้าอยู่บ่
น้องคือใหญ่คักแท้
คันแท่นา
อืม สุดหลาบด้วย
นี่เก็บไว้
อืมอันไหนที่มันยังเป็นตุ่มๆให้เขาเก็บไว้
ไม่ได้ ไม่มีกัน
ถ้ามันบานแล้วก็เอานี่อย่างเงี้ยบานแล้วนี่เอานี่บานแล้วบ่น้อยๆนี่ ยังบ่บาน
มีดอกใหญ่ไหมอ่ะ
อืมเคลียร์หายังไงก็ต้องเคลียร์พี่น้องเคลียร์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 
ไม่เขียน
มาเคลียร์ว่ะเอาไว้นี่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 
ไม่เขียนเลยนะ
อืม
พอได้กินอันนี้
อืมพอได้กินพอได้กินพี่น้อง มาพี่น้อง ผมใหญ่สักหน่อย พูดนะ
แบบนี้ละ
พูดนะ เอาหมดมาได้ อืม
อ่า ไป
อืม มาจ้ามาจ้า อืมโอ้ยกำลังออกพี่น้องเห็ดขมกำลังออก นี่นี่นู่น ข้างหน้านู่นนี่ อืม นี่ โอ้หลาย นี่เอาดอกไม้นี่ก่อน โอ้ยว่าบ่เห็นนะกล้องก็ได้ หลายตัวนี้หลายโอ้โห คนนะโอ้ยเฮ็ด <laughs> มันหลายนี่อยู่หลังแกเลย
ใส่อีก
โอ้
โอ้เหยียบเห็ด
อืม นั่นอีกดอกหนึ่ง อืม
อย่าง
เออนี่กำลังออกหลายตรงนี้เนี่ยพูดพี่น้องคนหลาย
คนไหล
เต็มป่าคนหลายคนหลาย เจ้ามาให้เดินข้างหลังได้ดอกใหญ่นะป๊าดโถ มาสรุปผลประกอบการ
ได้ต้มได้กัน
จุดแรกโอ้
ได้พอแกงแล้ว
ได้พอได้แกงกินพี่น้องโอ
อย่างน้อย
้ดอกน้อยเอานี่
อู้ โอเคพูดนะ
โอ้พอสอนเสียนสอโอ้ ล่นแล้วพุ่นนะนี่แต่งามๆพี่น้องโอ
ก็ยัง ก็ยังน้อยก็ยังน้อย
้
ก็ยังน้อยค่ะ
ยังน้อยก็ยังน้อย นี่ก็ยังมาได้อยู่ข้างนอกอยู่ ดอกอีกหนึ่งดอกว่ะ ทางเข้ามันมัน ไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันป่าไง ไปเก็บเห็ดผึ้งหลวง
หลวงหลวง
<laughs> ผึ้งหลวงผึ้งรวงผึ้งรวงว่ะไป
ไป
มาหอดละจ้าปลาไม้ปลาไม้
ปลาใหม่เตรียมพร้อม
ปลาไม้เห็ดเนี่ยก็
จ้ะ เห็ดทั่วที่
<laughs> เห็ดรวมเห็ดรวม
เห็ดรวมเห็ดพึ่ง
เห็ดผึ้งหวาน กับเห็ดผึ้งหลวง
เดินน้ำกิน เออ
อ่า ปลาใหญ่อีหลีพี่น้องไปไป ไปหากัน
ไปเลย
ไปเลย มาพี่น้องเข้าปลานี่ก็ยังพอให้ขมแต่ว่าโอ้ ใหญ่อักลาก เปื่อยบ่
บ่
โอ้ยเกือบเปื่อยเกือบเปื่อย
ไม่เปื่อย
ไหน ไหนอีกดอก โอ้ วอด ผมไง อู้
ใหญ่มากเลย
ผมใหญ่ๆหาดู แสดงมันสมบูรณ์เนี่ยปลาฟังนี่ เห็ดออกละจ้าเห็ดออกละจ้า หลายคักโพด พี่น้องโอ้ย พึ่งขมบ่
บ่ขุมแล้วเนาะ
อ๋อเห็ดพึ่งโอ้ยบานเฮเวอร์อยู่พี่น้อง มีพี่ไหนมาเบิง เลยเก็บเลย โอ้ย งามคักคุณนะ
โอ้ยน้องแม่มันขึ้นสามดอกโอ้ยเอาก่อนเอาก่อน
ออก อืม คุณนะ
หนึ่งดอก
โอ้ย หวานเลยนี่หึ่งหวานหึ่งหวานอืม
สองโอ้หวานหวาน
พูนอีกดอกหนึง
ดอกที่สามโอ้มีมีลูกด้วย
โอ้มีดอกน้อยพร้อมเออมีลูกพร้อมโอ้ยไปไป หาต่อหาต่อ บรรยากาศป่าเห็ดรวมพี่น้อง ก็คือป่าเห็ดเพาะนะ ยังโล่งๆอันนี้เห็ดรวมนี่พี่น้องเบิ้ง มันมีแต่ใบไม้เด้ เออกับเบิ้งยากไปอีกแบบหนึ่ง ตาดีได้ตาร้ายก็ได้ โอ้หาเบิงหาเบิง คักบ่บัดนี้ ก็พี่น้อง นี่สิพาเดิน ในป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หาได้แบบง่ายๆ เดินซื่อๆก็พอแล้วเห็ดนะ ถ้ามันเป็นเห็ดเฮานะ <laughs> ถ้าบ่แม่นเห็ดเฮาก็บ่แม่น โอ้ พามาลุยในป่าของแท้เลยพี่น้อง มุดซ้ายมุดขวา มุดกิ่งไม้ เออ เออ มาดู บรรยากาศป่า ของแท้ นี่แหละครับที่ ชีวิตมาเก็บเห็ดอยู่ในป่านะพี่น้อง นี่สุดยอด เบิ่งเห็นจะบ่พี่น้องเห็ดนะ อยู่ในป่าโคก ป่าอีหลีนี่ ทีมงานเขา เฮ็ดหลายโหดจะบ่หาวพี่น้อง เออ เฮ็ดหลายจนหาว ก็เดินหาสิล่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ เจอก็เก็บ โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนักก็เลยมาสำรวจป่าครับ คุณนะ ต้นไม้ ใบหญ้าอ้าว ออม เฮ็ดผึ้งขมบ่วะ โอ้ มาพอแล้วพี่น้อง ผึ้งขมหรือผึ้งอะไร
เบิ่งขมอ่ะ
อืม กินไม่เอานะ อืมผึ้งขมป่ะ
จนบ่เปื่อย
จนเปื่อยแล้วนะคุณนะ
อ๋อยังได้อยู่
อ๋อยังได้ยังได้ ก็จะได้ดอกพี่น้อง ประมาณ สองร้อยเก้า <laughs> เดินไปสองร้อยเก้าต่อหนึ่งดอก ก็จะพอหนึ่งดอกแล้วนี่ อยู่กันหนึ่งสี่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงพี่น้อง สุดยอดสุดยอด เดินต่อเดินต่อ อ่า ป่านี้ช่างกว้างใหญ่คนนะพี่น้องโอ้ บัวคุ้นป่านี่หลงป่าได้แน่นอนเลยครับพี่น้อง ไปไปเราไปหากันต่อ แล้วพี่น้องพี่เนี่ย ผึ้งดำผึ้งดำ
เออกินได้
อืม ผึ้งดำใหญ่ผึ้งดำใหญ่ อื
ว้าดอกใหญ่ฮะ
ม มีหมูมันบ่เฮียเบิ้งบ่น่ามีนะ ดอกใหญ่พี่น้องโอ้ยงามงาม
งามกำลังงามนะ
งามกำลังงาม
อ้าว
โอ้เอ้า โอ้ยพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่บ่เห็นได้เลยนี่ดอกนี่สิเดินหนีกันละ
ดอกมันดำ
เออดอกมันดำโหด
ขนาดได้สูงนะเนี่ย
อืมโอ้ยังบ่เห็นเลยคิดเบิ่ง <laughs> หายากกว่าหยังเอาเคลียร์อีกเคลียร์อีกเงินมีแถวนี้นี่ เออ โอ้ยพี่น้อง
อ่อนอ่อน เห็ดกอ
เห็ดกอบ่อันนี้
เห็ดกอ
อืม
หนึ่งดอก
หนึ่งดอก มันมีห้อยเขี่ยอยู่นะ
เออเขี่ยเห็ดกอ
เออแต่ว่าเขาเจ้าทิ้งไว้
น่าจะ หลุดลอดสายตา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ น่าจะรุดรอดละดูแล้วห้อยเขี่ยเต็มนะคุณนะ เออ มาได้วัดบ่เนี่ยเอาเบิ่งครับมันนี่ วาดเห็นน้อง เอาเห็นอยู่บ่เนี่ย
ได้หลายอ่ะ
โอ้เห็ดเพิ่งขม เห็ดเพิ่งพระเจ้าโอ้
เพิ่งยัง
ปาด เพิ่งหวานเพิ่งหวาน อืม เออ มามา
อุ้ยงามแท้ดอกเดียว
สรุปยอดสรุปยอดในปลาไม้นี่ปลาไม้บ่นี่
อันนี้ ปลาไม้
ปลา
มีแต่เห็ดดำ
ปลาไม้ก็ติ่งติ่มกันยังอยู่
อืมโคน
ปลาด
แต่บ่หลายปานใด
เห็นเห็น โอ้
ปลาไม้
หลายแล้วล่ะหลายแล้วล่ะ
พอแล้วไหนของเราได้สองดอก
พอของเลย
ปลาไม้บ่
เออปลาไม้ปลาไม้เออพอได้แกงพอได้แกง
โอ้ยงามอยู่นาแกงอยู่นี่อืม
เห็ดออกแล้วจ้าเห็ดออกแล้วจ้า
โอ้เหม็น
เห็ดกำลังออกแล้วจ้ามาได้จ้า
เพราะว่า จ้าเห็ดกำลังออก
ไปไป